สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้นะครับนะอ้าวกีตาร์มีคนถามถึงกีตาร์ฟลามิงโก้นะครับนะก็ตัวนี้นะครับนะเป็น Martinez รุ่น ES08S นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบฟลามิงโก้เลยนะครับนะเป็นตระกูล España Series แต่ 08 ตัวนี้มันจะเป็นฟลามิงโก้นะครับนะไม้หน้าก็เป็น spruce เนาะ back side ตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็เรียกเหมือนเขาเรียกเป็นอาไจเตสอะนะครับนะมันเป็นตระกูลคล้ายๆ พวกเมเปิลพวกไซเปรสอะไรพวกนี้นะครับนะตัวนี้เป็น Solid Top นะครับนะราคาเนี่ยก็ประมาณ 17,000อะไรประมาณนี้จำไม่ผิดนะตัวนี้ประมาณเนี้ย17,000 18,000อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเช็คราคาอีกทีนึงนะครับนะซึ่งกีตาร์ฟลามิงโก้เนี่ยนะครับนะจุดที่มันไม่เหมือนชาวบ้านก็คือนี่ต้องบอกด้วยตัว body นะครับนะตัว body เนี่ยเขาจะเล็กกว่าปกตินะครับนะจะเล็กกว่าปกติแล้วก็ ตัว bracing เนี่ยนะครับนะก็จะวาง bracing ที่ไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกับกีตาร์คลาสสิกปกตินะครับ bracing จะวางอีกแบบหนึ่งมันจะมี bracing ด้านในที่เป็นของ ฟลามิงโก้โดยเฉพาะเลยนะครับนะอ่ะนะครับนะสำหรับคนที่ชอบกีตาร์ลักษณะแบบนี้นะครับนะ สไตล์แบบฟลามิงโก้นะเอาไปเล่นพวกฟลามิงโก้เล่นบอสโนวาก็ได้นะครับนะผมว่าทางไปเดียวกันแล้วก็ต้องการเสียงแบบกลางเด้งๆหน่อยนะครับกลางเด้งๆหน่อยอ่ะแนะนำตัวนี้นะครับนะ Martinez ตัว ES08S นะสำหรับฟลามิงโก้นะอ่ะโอเคนะครับนะก็ตัวนี้มีของทั้ง2สาขาเลยนะครับนะว่างๆนะครับใครอยากจะทดสอบอยากจะลองเสียงนะครับนะแวะไปที่2สาขาเลยโอเคในคลิปนี้นะครับนะใครกำลังหากีตาร์ฟลามิงโก้นะครับนะผมฝาก Martinez นะครับรุ่น ES08S แล้วกันนะครับโอเคในคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ